ดีค่ะ มาล้างทานตะวันอ่อนจ้ะนี่ แบบนี้เลยนะคะ ได้ต้นทานตะวันอ่อนมาก็ขอบคุณนะคะ เพิ่นให้ดอกให้ต้นทานตะวันอ่อนมา บัวผันก็จะเอามาล้างซะก่อนเนาะ ได้ตัวตอนมื้อวานแล้ว เพิ่นก็จะเป็นเหี่ยวเหี่ยวเฉาอยู่เดะ เพิ่นถูกลม ตรงนี้ข้างในในลึกๆยังบ่เป็นเนาะ มามาพี่น้องมาเอาดอกทานตะวันไปทำอาหารด้วยกันเนาะค่ะ ก็นี่เลยนะคะ ได้หลายอยู่เดะ ซื้อนำเพิ่นยี่สิบบาท บัดทีนี้เอาไปขายให้เพิ่นได้ บัดทีนี้เพิ่นเลยเอามาให้อีกถุงหนึ่ง ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มาเอาต้นทานตะวันอ่อนมาให้ ก็ดีใจนะคะ ก็จะมาทำอาหารเช้านี้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำอาหารเราก็จะต้องล้างก่อนเนาะ ล้างก่อนค่ะ ล้างก่อนทำอาหารจ้ะ ก็วิวนี้เลยเนาะ หนาวเด้บัวผันก็ใส่เสื้อแขนยาวเนาะ เสื้อกันหนาวเลยเด้พี่น้อง หนาวอยู่ ยามตอนเช้าเช้าหนาวอยู่ แล้วก็เป็นแบบใดล่ะ เป็นน้ำมูกเนาะ น้ำมูกไหลลีแลดลีแลดอยู่ค่ะ นี่เป็นเม็ดทานตะวันอ่อนนี่ นี่ นี่เม็ดของทานตะวัน นี่ ก็เป็นเม็ดดอกทานตะวันนั่นแหละ เราก็เอามางอกค่ะนี่ นี่ เอาออกก่อนเนาะ หยิบออกก่อนค่ะ บัวผันก็จะล้างเนาะ ใส่น้ำนี่ล่ะ จุ่มจุ่มจุ่ม สลัดออกค่ะนี่ จวด นี่ แบบนี้เลยเนาะ นี่ จะวางไว้เลย บัวผันก็จะล้างก่อนพี่น้องมา ไก่ขึ้นเทิงเรือนแล้วพิมมาไล่ไก่ นี่ อยู่บ้านก็อยู่แบบนี้เนาะ ข้างหลังบ้านก็เป็นตึกจ้ะ ข้างนี้ก็เป็นจั่งใดล่ะ นี่หม้อเพิ่นก็วางอยู่นี่ล่ะ ล้างล้าง ใส่น้ำ น้ำหยดลงพื้นเดะนี่ ลงพื้นหยัง พื้นดินพี่น้อง บัวผัน เพิ่นว่ามันยอบลงเพิ่นเลยเอาให้อีกเพิ่นว่า บัวผันก็สิผัดใส่ ผัดใส่หมูไว้ให้ลูกกินแล้วก็ เพิ่นว่า เพิ่นว่ากินดิบได้เลยเนาะ บัวผันก็บ่ได้กินนานแล้วนะ เดี๋ยวสิชิมเบิ่งก่อน มาชิมเบิ่ง อืม เป็นกรอบๆค่ะ เป็นกรอบๆ อืม กรอบๆ <coughs> สำลัก เหนียวอยู่ อืม ต้องเคี้ยวให้ละเอียดเนาะ ถึงค่อยตวัดกลืนได้เนาะ อืม แซ่บอยู่ สวัสดีตอนเช้าเด้อค่ะ มากินดอกทานตะวันอ่อนเพิ่นว่า เพิ่นว่ากินกับป่น อืม กรอบหยุดกินบ่ได้ ขอบคุณนะคะที่มาชม บัวผันเอาไปทำกับข้าวก่อนค่ะ เพิ่นก็จะอร่อยแซ่บเนาะ รักษาโรคหลายอย่างเดะ เบาหวาน ลดความดัน แล้วก็บำรุงสายตา ปะ ไปทำกับข้าวกันกับดอกทานตะวันอ่อนผัดใส่หมูสับให้เด็กน้อยให้ลูกๆค่ะ สวัสดีค่ะ ไปทำกับข้าวกันเลยจ้า